โอเค สวัสดีโอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ครับคุณก็กลับมากับผมนะบอลวอลล็อกเกอร์เช่นเคยนะ แต่วันนี้จะมาอยู่กับเกม Pac-Man Championship Edition DX Plus นะครับผม นะซึ่งเกมนี้ก็แบบ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของ Pac-Man แต่ว่า Pac-Man นี่ก็เป็นเกมที่แบบโบราณมากแล้วนะครับ โอเค แล้วหลายคนก็ค่อนรู้ค่อนข้างคนเลยแหละ ค่อนข้างรู้จักกันดี โอเค เดี๋ยวเรา เลือก อ๋อ Championship New My Score 1 นาทีเหรอ มา1 นาทีก็วะ เดี๋ยวนะ แบบนี้ดีกว่า ชอบสามมิติ แหมชอบแพดเรนโบว์ ไม่อยากให้เสียงเกมมันทะลุออกมานะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อะไรอีก โอ้ยขี้เกียจแก้รำคาญ ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียงดังดัง แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บออดแอดออด <laughs> โอเคอะ เฮ้ย เฮ้ย เย็ด โอ้โห เออ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าอ้า มา โดน โดน โดนอย่างเดียวฮะผีน้อย โอ้ยยินหนีดิ เฮ้ย เฮ้ยอ้าอ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงหนีทันเอ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ย อะไรเนี่ย มันเร็วอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยตื่นดี หลับไปเลย หลับไปเลย อย่าตื่นได้ไหมถ้าเธอไม่แก่ว้า ลุ้นแทบตาย โอ้ย มึงตรงนี้แน่10 9 8 7เร็วๆนี้6 5 4 3 2แล้ว เร็ว อ้าว เรียบเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เด็ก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 เดี๋ยว ภารกิจให้ทำอะไรวะ ทำเทโร่ช็อตกัน อ๋อ มันให้กินผลไม้ เออจำได้ละ โอเค ชอบฟังเพลงนี้ มา ผลไม้สองลูกอย่างน้อย ปูดโอ้ยจึกกระดุยด้วยจึกกระดุยอ๋อจึกกระดุยอ๋อจึกกระดุยอ๋อ โอ้ย กราฟิกขั้นสุดยอดเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เอ้ยโอ้ my god แหกปากสุดชีวิต กินผลไม้อย่างน้อย ภายใน1 นาที เฮ้ย ภายใน1 นาทีภายใน1 นาที กินผลไม้อย่างน้อย กินผลไม้อย่างน้อย กินผลไม้ กินผลไม้ โอ๊ยอะไรเนี่ยไอ้ 10 9 8ได้ลูกเดียวอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย เร็วๆดิผลไม้จ๋า เอา ไว้ ไม่ยอม จุดจุด เฮ้ยลืมไปภารกิจต้องกินผลไม้ จุ๊บจุ๊บ แดก แดกแมง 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 กิน กินให้หมด จุ๊บ จุ๊บ เราก็กินไปแล้ว2ลูกนี่นะ เฮ้ย เดี๋ยว กินไข่ให้หมดก่อน เฮ้ยนี่ไง โอ้ยให้4นี่หว่า4ลูก โอ้ my god ผีตามมาติดๆมาตามผีแล้วพี่น้อง เฮ้ยผลไม้มาเร็วๆดิ เฮ้ย ผลไม้ก็ไกลจังเอา <laughs> เฮ้ยไม่ยอม ไม่ยอม โอเคภารกิจนี้กินไข่ผีให้หมดแค่นั้นจบไม่ต้องยุ่งเกี่ยวข้องอะไร มา โอเคผีเราไม่หวั่น แม่วันหวั่นแรง วันเฉลิม เฮ้ยเฮ้ยจึ๊กเฮ้ยกลับไปกินไข่ จุ๊บ โอเค เฮ้ยผีกระบน ว่า จุ๊บนี่แน่เย้ โอ้ยแทบตาย ปิ้ง <laughs> โอ้ย อะไรอีกเนี่ยกี่ลูก พอเถอะไหม โอเคพอเถอะ โอเคโอ้ย พอเราเหนื่อย ไม่เอาเราขี้เกียจแหกปากเราไม่อยากรีเพย์เลยขอร้อง โอเค เดี๋ยว วอร์มละไก่ ยัง โอเค โอเคนะวันนี้เดี๋ยวต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเนื่องจากเมื่อยมากเลยเล่น <laughs> แล้วก็แหกปากไปด้วย โอเคแล้วต้องฝากต้องขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามชมนะครับผมสวัสดีครับ